สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้พฤหัสบดีนะครับ วันที่เท่าไหร่ละ
วันนี้น่าจะเป็นวันศุกร์มั้ง
วันศุกร์แล้วเหรอวันศุกร์ละ วันนี้วันที่เท่าไหร่เลยเนี่ย
วันที่30ครับ
30 31ที่1นะครับ จะสิ้นปี 2565 แล้วนะครับครับ วันนี้ช่างแกะมา <coughs> พบปะ FC ช่วงเช้านี่ครับ วันนี้จะเอาของดีมาแนะนำนะครับ <coughs> เอามาอวดก็แล้วกันเนาะครับนะ เอาของดีมาอวดกันครับ แต่ว่าถ้า FC อยากได้ก็บอกมานะครับ <coughs> ยินดีที่จะแบ่งให้นะครับ อันนี้เป็นมีดที่ช่างแกะสะสมไว้นะครับนะครับ นะครับ อันนี้เอาไว้นี่เลยครับ <coughs> เอาไว้ที่หิ้งพระนี่เลยนะครับ อันนี้พระของผมนะครับ เนี่ยนะครับ <coughs> วันนี้เนี่ยครับมีด เป็นมีดสะสมของช่างแกะนะครับ เดี๋ยว เรามาดูด้วยกันนะครับนะสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เป็นมีดด้ามเขากวางนะครับ มีดด้ามเขากวางครับ นะ มีดด้ามเขากวาง คมนะเนี่ยต้องระวังนะ <coughs> อันนี้ยังไม่มีใครเห็นนะครับ ยังไม่ได้โชว์ ที่ไหนมาก่อนนะครับ นี่ยังไม่ได้โชว์ที่ไหนมาก่อน เนี่ยให้ FC ช่างแกะดูครับนะ ถ้าอยากได้ก็บอกมานะครับนะ ถ้าจะชมเฉยๆก็ไม่เป็นไรครับผม <laughs> อันนี้เอามาอวดก็แล้วกันนะครับนะ เอามาอวดก็แล้วกันมีอยู่หลายเล่มอยู่ครับนะ <coughs> อันนี้ก็ <coughs> อันนี้เป็นมีดนะครับทรงกุลขานะครับทรงกุลขา นี่ครับกุลขาก็มีนะครับ <coughs> แล้วมีอีเนบอยู่เล่มหนึ่งเนี่ยอันนี้อีเนบนะครับ นี่ทรงกุลขาขนาด8นิ้วนะครับนะ เป็นด้ามเขากวางนะครับด้ามเขากวางขนาด8นิ้วเนี่ย กำลังเหมาะเลยเนี่ย ครับ กำลังเหมาะเลยครับ โค้งเว้าได้รูปทรงดีมากนะครับนะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นเขามงกุฎนะครับเขามงกุฎมีอยู่3เล่มนะฮะ เขามงกุฎนี่ก็สวยเลยนะครับนะเต็มไม้เต็มมือดี <coughs> ครับ <coughs> อันนี้เป็นอีเนบนะครับเป็นอีเนบ อีเหน็บเนี่ยก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังดีครับ เป็นมีดพกพาครับมีดแคมปิ้งนะฮะ มีดแคมปิ้งนะครับเดินป่านะครับนะ ใช้ป้องกันตัวได้ครับพวกนี้นะ อะไรอ่ะ
เอาให้เห็นแบบว่า ชัดๆหน่อยครับนี่มันแจ้งไป
แจ้งไปนะนี่ละ
เอออย่างนี้สวยมากเลยครับ
นี่ครับ
ว้าวเลย
นี่สวยไหมอันนี้หล่อไหม
หล่อ100%เลยครับ
<laughs> ครับ อันนี้ก็เป็น มีดเหน็บนะครับ <coughs> อันนี้มีอยู่สองแบบนะครับอันนี้จะเป็นเขามงกุฎนะครับอันนี้เป็นเขามะละนะ อันนี้เขาเรียกเขาตรงนี้เขาเรียกเขามะละนะครับนะ อันนี้จะเป็นเขา มงกุฎนะครับนะ ขนาดเท่ากันนะครับ <coughs> 8 นิ้วนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ <coughs> คนสนใจอยากจะได้ไปครอบครองนะครับ ก็ บอกมาได้นะครับส่งเซ็กแนวมาได้นะครับนะ เบอร์โทรศัพท์ช่างแกก็ 0899547220 นะครับ
เอามาเรียงตรงนั้นให้หน่อยได้ไหมครับ
เบอร์ไลน์ อยากจะโชว์ไม้สักเหรอ
ครับ
อยากโชว์ไม้สักลองได้เลยอันนี้โต๊ะเขียนแบบช่างแกะนะเนี่ย
ไม่ใช่จะได้เห็นชัดเลย
นี่ครับ อันนี้ไม้สักขนาดหนาเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ
โอ้ยดูแล้ว อย่างนี้เห็นแล้วสวยมากเลยเมื่อกี้แสงมันจ้าไป
ครับอันนี้ก็เป็น มีด signature <coughs> ของช่างแกะปีนี้เลยนะครับไม่ใหญ่ปกตินี่จะทำ10 นิ้วกับ12 นิ้วนะครับราคามันค่อนข้างแพงนะครับอันนั้นนะ ราคาก็ 6,000 นะครับ 5-6,000 ขึ้นไปนะครับแต่ว่าอันนี้ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับพอจะแบ่งปันกันได้อยู่ครับอันนี้นะ <coughs> ครับผม ก็ งามนะครับไม่มีใครทำหรอกครับอันนี้นะยังไม่เห็นมีใครทำครับ ทำมาจากเหล็กก้านวาล์วนะครับอันนี้นะเป็นเหล็กก้านวาล์วเขา กวางแท้นะครับตรงนี้ก็เป็นกาบทองเหลืองนะครับนะ เป็นกาบทองเหลืองงามเลยครับอันนี้นะ สุดยอดเลยแหละนะครับชุดนี้นะ ครับผมได้ไปก็แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าซื้อถ้าขอแบ่งใน ช่วงนี้นะครับต้องรอหลังปีใหม่นะครับถึงจะส่งได้เพราะว่า
ซองนี้จะเป็นซองหนังหรือเปล่าครับ
ซองไม้นี่แหละ นะจะเอาซองหนังก็ได้บอกมานะครับ
อ๋อ
เพราะว่า ก็ถ้าหลังปีใหม่นี่ก็มีเวลาทำอยู่นะซองไม้นะ แต่ว่าที่มีอยู่เนี่ยก็หลายอันเหมือนกันนะ 4-5 อันเหมือนกันซองไม้อะ แต่ว่ามันส่งไม่ทันละตอนนี้นะใช่ไหม
ใช่ครับ
30แล้วเขาจะหยุดกันแล้วเนี่ย
เขาหยุดแล้วครับวันนี้หยุดแล้วครับ
หยุดแล้ว
หยุดแล้วครับ
ก็อยากมาก็จองได้นะครับนะ
บอก FC ด้วยครับมีมีดโบวี่ด้วยนะครับ ด้ามเขาอะ
มีดโบวี่ก้านวาว10เท่าไหร่10 นิ้วเหรอ 10นิ้วมีอยู่
10 นิ้วครับ
4-5 เล่มเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรอันนั้นวันนั้นขาย เขาเคยเห็นอยู่ละมีดก้านวาว10 นิ้วมันทำเพิ่มมาแต่ว่าชุดนี้นี่มันชุด เก็บ งานเก็บของช่างแกะครับอันนี้ก็จะมาแบ่งปันในส่งท้ายปี65เนี่ยนะครับนะส่งท้ายปี65มีอะไรดีๆก็แบ่งกันนะครับน่าจะเป็น ชุด ล่าสุดแล้วเนาะสุดท้ายแล้วเนาะเนี่ยมีอะไรจะแบ่งอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
เดี๋ยวหาก่อนนะครับนะเดี๋ยวอะไรที่มัน
<laughs>
ตกค้างหรือว่ามันรอออกปี65นี่ก็จะเอามาอีกนะครับนะก็เจอกันบ่อยๆอย่าเบื่อกันก่อนก็แล้วกันนะครับนะมีของดีๆเดี๋ยวผมจะเอามาอวดอีกครับวันนี้นะครับถ้าสนใจก็โทรมานะครับ 0899547220 นะครับอย่าลืมกดติดตามส่งท้ายนะครับนะตอนนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณ 17,500 คนแล้วครับนะครับผมก็ขอขอบคุณครับ วันนี้ผมอำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ